อ๋อรูปรูปรูปเดียวกันใช่ไหม ใช่ มันก็มีรูปรักรูปชังถูกไหม
ก็ไม่เป็นไร
เมียนครับ
แต่มันดูเข้า character ดีนะ
อันนี้
เออมันคือมันเหรอครับ
อันนี้เลยอันนี้เลย
เข้า character ดี
แมน บอกมันเป็นการเกิดมันเหรอ
เรื่องบ้านหลังนี้มีใครไหม อันนี้ไหม
ไออาร์ตไออาร์ตอาร์ตมันอาร์ต
อันนี้นั่นเรื่อง
พี่เดียว
คนกลัวคนสวนมา
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนจะเปล่า
อาร์ตเป็นคู่มั่นอาร์ตเป็นคู่มั่นบ้านอยู่นอกบ้าน
พระเอกบอก
อาร์ตอาร์ตเดี๋ยวเพิ่ง อันนี้อยู่ในบ้านหลังนี้อันนี้จะใส่รถบ้านไป
ไม่ใช่
อันนี้ยังนี่
เดี๋ยวต้องเบิ่งว่า
บดยังนี่มาครับก่อน
โจ๊ก
เสือคู่กับหมู
ใช่ค่ะคู่มันคุณ
คุณหวนมา
อะไรนี่โตเกียว
คุณ ถนัดคุณถนัดมา
นี่
โตเกียวเก่าแก่
เอาตรงไหนกู
โตเกียวสายทอง
นี่มาแล้วครับกุ๊ก
ก็ได้เอิญเสือที่นี่แต่วันนี้เนาะ แต่ว่าจำชื่อจังหวัดอะไรชื่ออะไร
ต่อไปต้องเรียน
กลางวัน
พี่น้องฟาวจิ้มลิงเด้อตอนนี้
ตอนตอน
ใครซื้อก่อนวันนี้จะเข้าก่อนนะครับ
รีบๆครับพี่น้องฟ้าวฟ้าวซื้อเด้อพี่เขา
ก็จะเปลี่ยนชื่อนะเป็น
ยูริมายูริมาแน่นอนไม่ต้องห่วง
มาเนี่ย
รอบรอบกลางวันไง
มีเซอร์ไพรส์มากมายครับพี่น้อง รับเชิญเบสกำสิงแล้วก็แม่จินตลาภูลาภนะครับ
คุณใต้คุณหญิงไปบอ
บอกเลยนะต้องอยู่นี่ตั้มต่อยเหลียดตั้มต่อยเหลียด
เจอให้เห็นดูครับ นี่ลูกของเขาเลยครับก็ต้อง
ไม่เรียวเป็นลูก
ยังมาไม่
ชั้นเดียวกันต้องเป็นชั้นเดียวกัน
เข้ามาขี่ขามาใส่ถูกต้องต้องอยู่ตาราง
ลีโอยืดยืดตัวอ่าใช่ลีโอเหลือใครไหมบ้านหลังนี้มีใครไหม
ทองสี
ทองสีก็อยู่ในบ้านหลังนี้เหรอ
ใช่
ทองสีหาหมองเขาอย่างไรนะ ตอบก็ดี
ของช่องสี
อันนี้มันอยู่ตรงนี้นะน้ำตาลอยู่ตรงนี้
เตรียมเลยบัตรพี่น้องรถเตรียมเลย
คือข่าวว่าหลงป่า
แพงฝรั่งคือ
เออเอา
มีโบไหม
รีบๆเลยครับพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วครับ
ซีซีแกมซีแกมชิด
อ่าปักหมุดให้แล้วนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับพี่น้องทักหาแอดมินเลยเดี๋ยวแอดมิน
ก่อนลูกเงี้ยเวลา
รอทุกคนครับผมรอ
อ่ะนิ่งๆไว้ก่อนนะนิ่งๆขอดูเฟรมก่อนนะมองกล้องเหมือนถ่ายรูปครอบครัวบ้านเก็บไว้นะลูก
โอ้โห
รูปนี่ คือว่าคือแบบ อันนี้
กำลังจะไปแล้วอ่ะ
happy นะ happy
ไม่พี่พจน์จะมาไหมหรอ
เดียวเดียว
บ้างปะ
คืองามงามพี่น้องคือมีให้
มองกล้องนะครับ ตา
เดี๋ยวไว้ก่อน
อ่ะมองกล้องทุกคนโฟกัสกล้องค่ะ
ครับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะ ฟังฟังนี่นะ ขอยิ้มแบบ ไม่เห็นฟันยิ้มเบาๆ โบราณโบราณยิ้มยิ้มอ่อนๆ อมยิ้ม
ยิ้มโบราณ
อมยิ้มนะ น้ำตาล
ยิ้มแบบยิ้มแบบผู้ดี
น้ำตาลไม่ต้องไปมือ ไม่ต้องไปแตะต้องใคร เรามันเชิด
อ่านะครับหนึ่งสองสาม
แชะ
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
หรือว่ามันชิดกันไปไหมเอากระจายกว่านี้ไหมครับหรือว่าอันนี้ได้อยู่
ได้อยู่ดิ
ได้อยู่นะครับ
พอดีเสื้อปอนต่างกับมาพอดีตัดไทย
เอากระจายเอามันห่างกันอีกได้นิดนึงนะเอาเอาออกอีกไหมหรือว่าเอาแบบ
หนูว่ามันก็แยกกัน
ดูนะ
เออเดี๋ยวขอขอให้มันกระจายกว่านี้นะคะ ทุกคนอยู่นิ่งๆนะ
โอ้แสงครับพี่น้อง
น้ำตาลขยับออกไปก้าวหนึ่งฝั่งนี้ขยับก้าวหนึ่งด้านล่างอะไรนี่ปอนปอนเหยียบก้าวหนึ่ง
โอ้ยห้องพยาบีคือของ
คุณถนัดออกก้าวหนึ่ง
ครอบครัวโตเกียว
แน่นไปแน่นไปสแตมออกอีกขยับขยับด้านข้างขยับออกอีกนิดนึงแต่ละคนโอเค
มีเซอร์ไพรส์นะครับ
ซีแกมอยู่ซีแกมเข้ามา
ขอซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้อง
คนละบาทมัน
จะเรียกว่านอกบ้าน
เนี่ยหน่อยยังไง
เอ่อ
แน่นอนอันนี้ระ
ชินจังบิดตัวออกมาเลย
เจนนี่ถ่ายไปแล้วนะครับ
ไม่ไปออกออกมาเออ
พี่เจนนี่
ออกไปอีกก็ได้
ครับผม
พี่ปีเข้ามาอีก
เจนี่ไม่ได้หายนะครับเจนี่เป็นคนอีกเป็นอีกบ้านนึง
อีกบ้านหนึ่งครับ
บ้านน้อย
ลืมเจนี่หรือเปล่าคุณนะ
บอลลืมไผ่
อ่อนครับอ่อนครับ
อ่าบอสใส่สิคุมคุมคุม
ต้องทำได้ทุกอย่าง
ถ้าไม่อยากให้มันนั้นอ่ะสองคนเนี้ยต้องสลับที่กันเพราะนี้มันชนกัน
เรื่องราวนะถ้ามีแต่ในบ้านมันก็ไม่สนุกมันต้องมีคนนอกบ้านมาปั่นป่วน
เอ่อคนขับรถกับ
เอาเหรอ
คนขับรถกับกับดีโอสลับกันค่ะ
ฮอตเสร็จแบบเข้ากับกระแสตอนนี้มากครับ
โบเกียวกันมา
คอนเซ็ปต์
ไม่เกี่ยวจริงๆนะมันมันเสร็จ
คอนเซ็ปต์
ว่าบท character มันเสร็จตั้งแต่วัน
กระแสตอนนี้มาก
ฉันก็ว่า
ไม่ได้ตั้งใจกระแสอะไรกระแสมัน
ใช่แต่เราทำก่อนไงงงเลย
เหมือนฉันเป็นแบบเขียนบทนอสตราดามุสหรือเปล่าเขียนมาแล้วมันเป็น
ทุกเรียงทุกเรียงเลยครับ
ทุกครั้งเลยนะ
ทุกครั้งเลย
ไม่เกี่ยวนะอารมณ์
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเพราะพี่
อ่ะไหนขอนิ่งๆไว้ก่อนสิขอทุกคนนิ่งๆไว้ก่อน น้ำตาล
เกินกัน
บอลว่าใส่บอก
ใส่ใส่ตะวันไอ้นั่นไปใส่
พี่เจนนี่
พี่
ครับพี่เจนนี่เป็นอีกบ้านหนึ่งนะครับอันนี้คือ
พี่ พี่ปอน
อันนี้คือบ้าน
เหยียบหาลีโออีกได้
วงวารุณ
วงวารุณ
ไทยเลิศไพศาลชัชวานกุล
พี่เจนนี่จะเป็นคนนอกคล้ายๆแบบ
เออ
เป็นเมียน้อยเป็นอันนี้ไม่ใช่ครับผม
เออน้ำตาลอย่าชิด
ยูริมาครับ อี พี เก้าน้องมานะครับ มีเสื้อไผ่บอกครับพี่น้อง
เปิดตัวมาอีก
ไม่รู้เด้ว่าเสื้อไผ่หยังบอลเราบ่บอก
เข้ามาอีก
มีแฟมมีหยังบู
อ่ะค้างไว้นะเหลือบอสคนเดียวนะทุกคนค้างไว้นะขอยิ้มอ่อนๆก่อนนะขอยิ้มอ่อนๆยิ้มอ่อนๆช็อตหนึ่งแล้วก็หน้าแบบดูมีเลสในแต่ละคนช็อตหนึ่งแล้วก็ตลกช็อตหนึ่งพอ
คอปเตอร์เนียนครับคอปเตอร์ตอนนั้นแนวเด็กวัดแนวจังกะลี่จริงๆครับ
แล้วก็เลย
เนียน
เป็นเรื่องราว
เดี๋ยวไป
พูดไทยนะคะ episode เนี้ย
ลีโอขาวมาก
แม่ออกฝรั่งเหรอแม่ออกฝรั่งเหรอ
มีคนเดียว
เปลี่ยนชื่อเป็นสิงโตร้อนเบิร์ดเลย
สิงโตทะเล
เบิ่ง
เป็นคุณวรรัตน์
แสงอาจจะอันนี้เนี่ยเด้อพี่น้องว่าเราเอ่อไฟครับไฟไฟไฟรอลิงจ้ารอสักครู่นะครับกำลังดำเนินการครับ
ดื่มเครื่องดื่มให้เด็กๆดื่ม
ขอบคุณมากแบรนด์ร้านนี่ใช่ไหมครับ
ด้านนี้ครับด้านนี้ครับ ดานิกแอมพูครับ
ขอบคุณดานิกแอมพูนะครับขอบคุณดานิกแอม
ใจดีมากครับ
พอดีซื้อรถมาใหม่อยู่ตัว
เอามาเอาเงินมา
เอาเงินไป สร้างน้ำเมื่อกี้เนี่ย
ครับผม
ไม่สั้นอย่างถ้าเกี่ยวกับธรรมรวจ
เงินนี่สิเก็บไว้ได้บ่บู
มาเก็บไปเองเสียปะนี้
เอานะครับ
มองกล้องนะคะมองกล้องนะอมยิ้มอมยิ้ม อมยิ้มเบาๆอมยิ้มเบาๆอมยิ้มเบา
สองสาม
ๆสักสามสี่ใบเลยนะคะ
สองสาม
โอเคเนาะ
ครับผม
ทีนี้ขอแบบหน้าบึ้งหน้าตึงหน้าแบบ ทุกคนดูมีอะไรทุกคน
ทะเลาะกัน
เครียดเออแบบไม่อยากถ่ายให้เมื่อยหิวกับหิวจะสิไม่ให้ถ่ายอย่างกระดอกกระเดียบุ๊ก อันนี้ inner ในการถ่ายนะคะ
แมนเอาความจริง
อาจจะ
สองสาม
อยากเรียนหน้าเลยนี่แต่ละคนนี่
อ่ะทีนี้ขอแบบตลกตลก
หัว
แบบ
เออ
อย่างใดเมิร์ด เออ
หนึ่งสองสาม
จริงจังคิดอะไรกับปูหรือเปล่า
ลูกแม่
ผมเนี่ยบอกโอ้ครับแก่เลยโอ้บอก
ไปเรื่อยๆสแกนมองกล้องสแกนมองกล้องอย่าหลุดอย่าหลุดมองกล้องไว้มองกล้องไว้มองกล้องไว้
คุณพ่อค่ะนี่คุณพ่อค่ะ
มองกล้องมองกล้องมองกล้องโอเค
คุณพ่อค่ะ
คือแบบ บิว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
บิว
อย่าอย่าก้มตัวมาเยอะเออมันอ่ะเอาใหม่ขออีกรอบเอาตลกใหม่ ขอตัวตัวอยู่ที่เดิมหน้าตามือไปได้แต่ตัวตัวอย่า
แบบนี้สวยครับพี่เนาะ
เอียงเหมือนกล้องเอียงนี่นะ
ไปตัดครับ
อ่ะมายิ้ม
มันเป็นเรื่องอะไร
ไปเลยค่ะป๊าป๊า
มองกล้องมองกล้องคอปเตอร์
เจนนี่อยู่นี่นะครับรอถ่ายอีกชุดครับ เป็นบ้านคนละหลังครับ เออ
อันนี้เรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยโอเคไหมเหลือซ่อมนะคะ เหลือเหลือใครที่ยังไม่ถ่าย
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรอย่างนี้นะ
คลิปสั้นหน่อยพี่อุ้ยคลิปสั้นหน่อยครับคลิปสั้น
โอเค เดี๋ยวอยู่ก่อนนะ เดี๋ยวขอ
คลิปสั้นวงอะไรนะ
มาคลิปสั้นคลิปสั้นนะ
วงวารุณเลิศไพศาลชัชวาล
เจ้าเบารถ
ว่าพร้อมกัน วงวารุณเลิศไพศาลชัชวาลกุล
วงวารุณเลิศไพศาลชัชวาลกุล
ทำไม
นี่ครับพี่เจนนี่ครับ พี่เจนนี่
โอเคไปอีกรอบ
มาใหม่